น้ำขึ้นครับ วันนี้เราจะมาลุยเหวี่ยงแหนะฮะปลาที่พบนี่เป็นลูกปลาเนาะ
ลูกปลา แอบดูทอดแห
ว่าใช่
ไม่ถนัดนี่ไง
นี่มาแล้ว เดี๋ยวดูครับว่าวันนี้เราจะได้ปลาอะไรบ้างนะ
เราไหวเต็มคลอง
น้ำมันเยอะนะนี่ไปเอาตัวเทพมาเลยนะคนนี้เขาค่อนข้างเก่ง
เต็มถังเขาบอกเต็มถัง
เต็มถังฮะนี่ฮะ
โดนไม้มันฝังเลยโอ้
มาครับได้ไหม เหมือนจะยังนะ ด้วยความที่ว่าน้ำมันแรงอยู่แล้วนะและปลาเนี่ยมันไวอยู่แล้ว
ที่โดนปลาจะรู้ที่มือเรา
มันก็เลยไวขึ้นมาอีกครับผมมันก็เลยจับยากขึ้นมาอีกฮะ นี่ขนาดมือฉมังเลยนะยังไม่ได้เลยครับ
นี่เป็นฝูงเลยจะทันไหม
หน้าด้วย
ยังไงก็ไม่ทัน
ทุกคนเหรอ
ไม่ทัน
ไม่ทันไม่ทัน
มันไวมากเลย
โอ้นั่นนะ นั่น
เฮ้ยติดอยู่ตัวนึงมีโอ้นี่ไง
สองตัว
โอ้ติดมาสองตัวสองตัวนี่เมื่อกี้ได้มาสองตัวผมแหมอุตส่าห์โยนลงไปตรงกลางเลยนะเป็นฝูงนะเมื่อกี้เนี่ยได้มาแค่สองตัวฮะ
สองตัวสองตัว
มันไวจริงๆครับ
โดนแล้วมันหลุดได้ไงเนี่ย
สงสัย
โอ้ โดนไม้ดิ
ตรงนี้นี่เอง
โอ้ ไม่ได้ มันไม่ผูกเข้าเลยอ่ะ
อืม
แบบ หัว อุ้ยเปื่อยเลย ไม่ได้เอามาแกะมาหนูกัดตัวน่ะ ปากเปื่อยเลยเนี่ย
โดนมาแล้ว
โอ้ยโดนตวง
โดนมาแล้ว โอ้ติดไม้ไม่งั้นก็
โดนตัวไม้ 80%
โอ้โห ได้มาตัวหนึ่ง ดูไม้
เด็กสยามเยอะ
ตัวร้าย
โหดเลยฮะ
สามตัวแล้วครับ
ปวดยันรักแร้
ไปครับเรื่อยๆครับวันนี้
สงสัยว่าปลาอยู่ตรงไหนไม้ตรงนั้นเยอะ
สองตัวครับผม นี่
นี่ก็รุ่นนี้นะหมกนะ
นั่นคืออะไรไม้หรืออะไร เฮ้ยติดอยู่
ติด
ดูติดอยู่ใต้น้ำเนี่ย
เฮ้ยตัวเนี่ยรอบนี้อู้เยอะรอบนี้เยอะโอ้โห
โอ้ยเป็นฝูงเว้ย ฮะ โอ้โห
โอ้ยดูครับนี่ครับถ้าติดนี่โอ้โหดู
เฮ้ยใหญ่ด้วยตัวใหญ่ โอ้โหเป็นขยุมเป็นขยุม
เป็นแผงครับ แกงไงครับเนี่ยทีนี้
แกะยังไงอย่างเงี้ย
โอ้โห
อุ้ยมันนินด้วย
ปลานิลมาด้วยดู
โอ้โห
เป็นแผงดูเนี่ยถ้าติดอ่ะ มันเป็นกลุ่มเนี้ยฮะ
แกะสบายเลยเนี่ย
มาครับผมแกะ
เอาหน้าคนหวานด้วยเด้อ
ปลานิลฮะ ไซส์เบลเลอร์ครับขอข้าง
ถ่ายหน้าคนเบียนด้วยเด้อ
นี่
ดูดิดู
คนเวียงครับเนี่ยคนเวียงครับเนี่ย ดูครับต้องเอาผลงานหน่อยครับวันนี้
โอ้โห
เขาสุดยอดจริงๆฮะ
แกะยังไงล่ะเนี่ย
โอ้ยเยอะหมดเลยฮะดูฟังเสียงครับผม
ต้องค่อยๆไล่ออก ไล่ไปเรื่อยๆ
ดูฟังเสียงดิได้ยินไหม
ไม้เดียวกันเนี่ย
นี่ได้กินแน่
เอาน้ำเพิ่มไหมน่ะ
ไม่ต้อง น้ำไม่น้อยอ่ะ
ดูปลานิลทุกคนเดี๋ยวดูปลานิล
พี่เขาระวังมือข้างนี้ใช้ถุงมือ
ลองไปทำอย่างผมว่าเนี่ยไม่ต้องห่อ
นี่ฮะดูปลานิลครับผม
ใส่หม้อเลย
ไซส์แบบ
ปรุงเครื่องเหมือน
เบลเลอร์ฮะแล้วดูข้างในนี่ครับ
ตูมเดียว อย่างนี้ก็ไม่น่าชื่นใจนะ
โอ้โหยุ่ยเยอะหมดเลย
เก็บไม่ทันอ่ะทีเดียว
ติดมือ
ใช่ครับ
ดูตัวนี้ดิ ทุกคนดูตัวนี้ดิ
มันยังลุกป่าอ่ะ
โอ้โหดูท้องมันดิ
เออ
อะไรอ่ะ มันอ้วนยังไง
ที่ว่ามันเป่า
มันพองลม
มันงับลมเข้าไป
มันอมลมเหรออ๋ออมลม
อมลมเข้าไป
ดูครับจาก 5-6 ตัวฮะแล้วโยนรอบเมื่อกี้รอบเดียวครับ
ไปไหนมาเนี่ย ปลาไปให้ปลาวันดีอ๋อ
ดูฮะ ในถังครับผมเต็มไปด้วยปลาสวายครับ
มาทอดแหเล่นครับ
ดูปลาสวาย จากเมื่อกี้เนี่ยฮะแค่ 5-6 ตัวครับดูดิ ปลาเลย เต็มถังครับวันนี้เต็มถังครับบอกเลย
มันไม่ใช่ท้องอืดแต่มันกินลมเข้าไป เพื่อ
ก็ไม่ปลอดภัยแล้วไง
มันจะทำให้มันตัวไม่จมน้ำ
เปิดเดียวสวยเลย
เกลียวเลย ถอยถอย
โดนนะ โดนเลยแหละ โดนเลยแหละ
นี่ใหญ่เล็ก
ที่เล็กเนี่ยรุ่นนี้เนี่ย มันชนนะปิ้งปังปิ้งปังเลย
อืม อ๋อ โอ้โห
ขนาดขี่อย่างนี้มันยังรอดเนาะ
หัวดำก็ปลาเลยนะ ไอ้โคก
โอ้หมีนี่มันอยู่กับน้ำได้หมีหรือหมา
มองลมมองลม
อ๋อ
เวลารู้สึกว่าไม่ปลอดภัย
อ๋อดักดักดักตรงนู้นมี
พอเจออย่างนี้แล้วแหมันเล็กไป
<chuckles>
ปากมันใหญ่กว่า
โหนี่ เต็มเลย
ใช่หมดเลยตั้งแต่หนีไปอ่ะ
ดูตรงนี้ด้วยเหรอ
อืมได้หมด
ตรงนี้ด้วยฮะ
ใช่หมดเลย
ตกกองอ่ะเป็นแพยาวไปเลยครับผมปลา เนี่ยโอ้โหดูครับเป็นทางเลยครับดูดิ
โอ้โห
เป็นทางเลย
<chuckles> นี่ดูขึ้นเลย
โอ้
เอา
ย
มันปวดไหวไหม
โอ้โหติดอีกแล้วติดอีกแล้ว
โอ้
เนี่ยว่าดูดิเป็นทางมานู่นอ่ะ
โอ้ อันนี้เยอะ
ไอ้ซูมหน้าหน่อยดิมือฉมัง มือฉมัง
แหน่งงานน่ะ
ดูครับ
ผมคนเดียวหมดนะ
ดูครับทุกคน ตอนนี้เนี่ยมันโอ้โห
จิกหัวมันรูดเลยเมือกมันเยอะรูดง่าย
เต็มอยากจะเอามือล้วงขึ้นไปจังเลยฮะ
ได้
ฮะ
ระบม
อย่ากำนะเอามือช้อนขึ้นมาอย่ากำ
นี่ครับ ดูครับมีปลานิล ติดมาฮะ
อย่ากำนะ
อย่าไปหมั่นไส้ตบมันนะ ถ้าตบหูมันเป็นเรื่องเลยนั่นน่ะ
ในนี้ฮะมีเงี้ยงไม่ต่ำกว่า20 อันนะผมไปครับเดี๋ยวเราจะไล่จากตรงนี้ฮะไปยาวเลยครับผมโอ้เป็นแพยาวไปแล้วปลาเนี่ยตรงนี้เต็มเลยครับ
ตึกป่ะ
มันตกใจเสียงเรือนะ
นี่ฟองเลยฮะน่าจะติดอะไรมาสักอย่างครับผม
หนีเรือเหรอ
ตกใจเรือก่อนแล้ว
ฟองทอดหาดแล้วนะครับ
โอ้โห โหตรงนี้มันอะไร ตรงนี้มันอะไรกันนี่
ได้ครับยังไงก็ได้ครับบอกเลย
กลุ่มเบลอเลย
เยอะ
ไม่ไหว
โอ้ยไม้
เทียบเลย
โอ้โห
ไม้ไม้
มันไม่ติดไม้เป็นกลุ่มอ่ะ ดูมันมาจากฝั่งนู้น
เป็นเงิน โอ้โหสุดยอดเลยฮะวันนี้บอกเลยฮะได้เยอะมากครับตามมาดูตามมาดู แล้ววันนี้ก็แดดร้อนมากเลยฮะดูเหงื่อเลยฮะ เต็มหัวหัวนี่เรียบเลยครับผม ดูปลาที่ได้ในวันนี้สิครับ มันเยอะแบบเต็มครับผม ผมไม่เคยเห็นปลาลูกปลาสวายเยอะขนาดนี้มาก่อนฮะนี่ฮะวันนี้ก็ประมาณนี้ฮะ ได้เยอะมากครับเอาเป็นว่านะครับเอาไว้ข้างหน้านะครับผมจะพาทุกคนไปเหวี่ยงที่ไหนอีกอย่าลืมติดตามดูนะแต่ผมว่าจะไปต่ออีก 2-3 ทีฮะแล้วค่อยกลับครับผมวันนี้แดดร้อนฮะไปครับต่อฮะ
ละลายละ
ลุย